สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grandma Various ค่ะ คลิปนี้คุณยายมีไม้สวยมากเลยค่ะ ต้นนี้ เงินไหลมาด่างขาว นี่ค่ะ สวยทุกใบเลยค่ะ แต่ละใบท่านผู้ชมเห็นไหมคะ คุณยายต้องจับไว้เนี่ยเพราะว่าน้องยาวเกิน เกินหลักค่ะ เกินหลักที่คุณยายปักไว้ละนะคะ แต่ให้ดูความงามก่อนค่ะ นี่ค่ะ ทุกใบค่ะ ตั้งแต่ล่างถึงบนเลยค่ะ งดงามไม่เหมือนกันเลยค่ะ แตกต่างกันในแต่ละใบ สวยมากจริงๆค่ะ อุดมสมบูรณ์จริงๆค่ะต้นนี้ คุณยายก็จะมาทำการขยายพันธุ์ค่ะ วันนี้จะขยายพันธุ์ทั้งในน้ำแล้วก็ในดินเลยค่ะ สิ่งแรกก็ตัดก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวคุณยายขอทำความสะอาดกรรไกรก่อนค่ะ ได้ทั้งในน้ำในดินเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องอบนะคะ คุณยายจะไม่ได้ใช้วิธีการอบนะคะ ปักชำง่ายๆเลยค่ะ มือใหม่ก็ทำได้ค่ะ ไม่ยุ่งยากค่ะ ก็เช็ดแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ ตัดค่ะ เช็ดแอลกอฮอล์เรียบร้อยแล้วตัดเลยค่ะ จะทำสองอย่างนะคะ ก็ตัดเอาในน้ำในน้ำสักกิ่งนี้นะคะ หนึ่งกิ่ง ปักชำในน้ำค่ะ ส่วนอันนี้คุณยายก็จะปักชำในในดินนะคะ เอาสักตรงไหนดีเอ่ย ตรงนี้แล้วกัน นี่ค่ะ ต้นแม่ก็จะได้แตกใหม่นะคะ เดี๋ยวคุณยายขยับก่อนนะคะ สำหรับต้นที่จะลงดินคุณยายก็ทาปูนแดงก่อนเลยค่ะ ตรงที่เป็นแผลค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ทาปูนแดง ปล่อยให้ให้แห้งก่อน วางให้แห้งก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาลงดินกัน ทีนี้เราก็มาปลูกในน้ำก่อนค่ะ ในน้ำเนี่ยก็จะใช้เป็นน้ำเปล่าๆเลยนะคะ ก็ได้ค่ะ แต่ว่าต้องคอยเปลี่ยนน้ำเพราะว่าจะมีปัญหาเรื่องยุงมาวางไข่นะคะ คุณยายก็เลยจะใช้วิธีนี้ค่ะ ยุงจะไม่มาวางไข่นะคะ ก็คือใช้เพอร์ไลท์เข้าช่วยค่ะ เพอร์ไลท์นี่คุณยายล้างน้ำนะคะ นี่ค่ะล้างน้ำนะคะ ก็เอาเพอร์ไลท์ใส่ไปก่อนเลยค่ะ สักเล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วก็เอากิ่งค่ะ กิ่งนี้ที่คุณยายตัดเห็นไหมคะ จะมีรากอากาศด้วยค่ะ นะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็เติมค่ะ เติมเพอร์ไลท์ เดี๋ยวให้สูงนิดดีกว่านะคะนี่เตี้ยไปนิดนึง เดี๋ยวเมียขยับนิดนึงก่อน สักประมาณนี้แล้วกันค่ะ นี่ค่ะ ปักลงไปได้เลยค่ะ ขณะที่เราปักชำนี้เราก็เอาไปวางตกแต่งห้องได้นะคะ แล้วก็เติมค่ะ เติมเพอร์ไลท์ แค่นี้เองค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำค่ะ แต่น้ำเนี่ยเราไม่ต้องใส่ให้ให้ท่วม ไปถึงข้างบนเลยนะคะ ใส่สักเศษสามส่วนสี่ค่ะ ให้พอท่วมรากนะคะ เนี่ยค่ะ ยุงก็จะไม่มาวางไข่แล้วค่ะ เพราะน้ำจะไม่ถึงข้างบนนะคะ เดี๋ยวเติมอีกนิดนึง เรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้เองค่ะ งดงามมากเลยค่ะ ปักชำในน้ำเอาไปตั้งโชว์ได้ในห้องนะคะ บนโต๊ะทำงาน บนโต๊ะรับแขก หรือว่าโต๊ะรับประทานอาหาร สวยงามมากเลยค่ะ ทีนี้ก็มาปักชำ บน ปักชำในดินค่ะ โทษที ปักชำในดิน เมื่อกี้ปักชำในน้ำไปแล้วนะคะ นี่ก็ปักชำในดินค่ะ ก็ใช้กระถางไม่ต้องใหญ่มากนะคะ เพราะว่า กิ่งน้องไม่ได้ใหญ่มากนะคะ คุณยายจะปักชำเป็นกิ่งเดียวเลย ดีไหม กิ่งเดียวเลยก็ได้นะคะ เป็นต้นเดียวกันเลยไม่ต้องตัดแยก ก็ลองก้นกระถางค่ะ ด้วยมะพร้าวสับค่ะ ส่วนวัสดุที่ใช้ปักชำนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีดินค่ะ โทษทีค่ะ ไม่ใช่ดินค่ะ มีกาบมะพร้าวค่ะ นี่นะคะ นี่วางไว้ก่อน มีกาบมะพร้าวสับหนึ่งส่วนค่ะ ขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วนนะคะ แช่น้ำทั้งกาบมะพร้าวสับแล้วก็ขุยมะพร้าวนะคะ ส่วนนี้เป็นเพอร์ไลท์ค่ะ ครึ่งส่วน แล้วอันนี้ก็เป็นมูลไส้เดือนค่ะ ครึ่งส่วนเช่นเดียวกัน ก็คลุกเคล้าค่ะ ชอบวัสดุปลูกที่มีความชื้นค่ะ น้ำไหลผ่านได้สะดวกค่ะ น้องจะเจริญเติบโตเร็วมากเลยค่ะ แล้วก็ ใส่ปุ๋ยคอก หรือว่าจะเป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนอย่างอันนี้ก็ได้นะคะ น้องชอบค่ะ หรือบางท่านจะใส่ปุ๋ยสามเดือน ออสโมโคสก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ใส่วัสดุปลูกลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ ลองวางน้องดูก่อนนะคะ ได้ ได้สัดส่วนไหม อืม กำลังงามเลยค่ะ ได้สัดส่วนเลยค่ะ ก็ทำหลุมนะคะ ทำหลุมตรงกลาง วางน้องลงไปค่ะ จัดรากค่ะ จัดราก จัดรากน้องให้เรียบร้อย แล้วก็เติมค่ะ เติมวัสดุปลูก ให้อยู่ตรงกลางหน่อย เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวคุณยาย ไม่ถนัด โอเคค่ะ กดวัสดุปลูกริมๆค่ะ น้องจะได้ไม่โยกคอนนะคะ เวลาเรารดน้ำอยู่แน่นนะคะ แล้วก็ ตรงกลางนี้ไม่ต้องกดแรงค่ะ ว่าน้องมีมีรากแล้วนะคะ ก็กดพอตึงๆมือค่ะ ใส่วัสดุปลูกลงไปเลยค่ะ แล้วก็รดน้ำค่ะ คุณยายให้น้ำไหลออก นอกกระถางนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำไหลออก ไหลออกนอกกระถางแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เป็นปักชำในน้ำ อันนี้เป็นปักชำในดิน แล้วนี่ก็เป็นต้นแม่นะคะ งดงามมากเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ไปวางไว้ที่ในดินนี้นะคะ ไปวางไว้ที่ร่มลำไรค่ะ น้องไม่ชอบแดดค่ะ นะคะ วางร่มลำไร จนกระทั่งน้องโตได้เลยค่ะ ไม่ต้องไม่ต้องเทรนแดด ไม่ต้องย้ายออกแดดนะคะ ก็ลองทำดูนะคะ จะปักชำในน้ำง่ายๆนะคะ หรือบางท่านไม่มีเพอร์ไลท์ จะใช้น้ำเปล่าๆ ปักชำน้อง น้องก็อยู่ได้ค่ะ เจริญเติบโตค่ะ ส่วนปักชำในดิน ก็เจริญเติบโตเช่นเดียวกันค่ะ ก็แล้วแต่ว่าท่านใดจะสะดวกนะคะ โดยใช้วิธีไหนค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ